น้องเอ้ยลงไปอยู่ท่อเลยซุมเพิ่น
เอาเสียวางนี่ เอาก็ย้อนอยู่นี่ลงมาครับบ่ได้ขยับมานี่
เออผูกตะปูใส่ผูกตะปูใส่นี่
น้อง
เอาตะปูผูกใส่อยู่
พอน้องอันเนยเพิ่นสิก่อ
ผูกตะปูใส่เชือกนี่มันจังรู้
บ่พอเนยก่อขึ้นมาใหม่บอก
มันใหญ่มาบ่ได้เดือนแก้
พูดเป็นตอกแล้วอะ
หรือถอดขึ้นตะปู
อ๋อฮะอันนั้นดิ่งจังซี่สุดยอดพอเดินบ่ต้องห่วงเลย
<laughs>
เพิ่นเป็นคนออกแบบเองนะ
เออ
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นออกแบบเองเพิ่นว่าแม่น
สภาพเพิ่นออกแบบดิ่งบ่ต้องห่วงเลย
ย้อนลงมา
อันนั้นมาแม่นดิงมากระต้น
เมื่อวานนี่เอากระตุกน้ำมัน
เอ อ
เที่ยงอยู่วางไหนเราได้ตอกอยู่นี่
นะ หายมันยากเนาะมันปิ่นไปปิ่นมา
เมื่อขยับเข้าไป
แม่น
นะเอาลงต่ำ
เบิ้งสิเฮ็ดดิ่งให้นี่
จับให้มันนิ่งๆจับให้มันนิ่งๆให้บ่ตะปูมันก็ได้
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงไป
หรือว่าเอาตัวนี้บ่มันจะชี้สวยๆอยู่
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิดทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมในตอนนี้พี่น้องเอ้ย
เอาหักกันได้
ก็ได้
กะเอา
เพิ่นนิ่งสีอันสีก่ออันสวม
นี่ไอ้นาง เชือกแหลมแหลมเหนียวโลดนี่
สีก่อสวม
สิเอาตัวนั้นก็เอานี่บ่ใช่แล้วเอาตัวนี้นี่
นี่
ตัวนี้ฮะคืออยู่มัน
ตัวนั้นก็หล่นใส่หัวปก
<laughs>
ได้แล้วฮะนะโลด
นิ่งอยู่บ่
เออ
เอาหมูใจ
ใจกลางมันนะบอเกี้ยว
เอาใจกลางมาโลดเอาใจกลาง
ใจกลางเชือกนี่ยกนี่ตอกนี่
โอ้ยจังซี่
อยากตายเอาขึ้นมาใช่ไหม
แบบนั้นแล้วใจกลางมาแล้วนะฮันแม่นแล้วตอบ
มันบ่มีปัญหาอะไรดอกอันนี้
บ่ปัญหาบ่ได้ดอกตัวนี้แม่นอยู่มันคะแนนขอแต่ว่าอย่าให้มันอันทั้งรูปมันก็ให้มันซ้ำกันเลยปากมันก็ซ้ำกัน
เสมอกันทั้งสองฝั่งจบ
อืม
จังซี่โลดมันขอแต่ว่าดาวๆก็ได้อยู่สำได้สำหนึ่ง ได้
อืม
มาเบิ่งโคกนะ มาเทียงนี่ตะปูหน่วยนี่ก็ถูกเลยนี่
เดี๋ยวสิได้ตัวกายนะมันใส่แป้งห้องอะเนาะ
แม่นบ่
อย่าลืมตัดแป้งมาใส่ตัวนั้น
ส่วนกินสม เป็นยังเกาะ
ภาพห้ามเหละเทือน
ไปเลยไปเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอาโทษทับโคก้อยจัง
แซ่บอยู่บ่
สบายดีพี่น้องแซ่บ
มักม่วงกระซ้อห้องกุ้ม
ตอนแรกว่าวันนี้เขาเอาไปกินเจ้าเครื่องกระซ้ำแล้วว่ะ
ปัง
ในสำหรับเพื่อนเราแล้วเครื่องกระซ้ำ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน
เพื่อนมีดำมาเอาสองเถื่อไอ้ดำนะ
ให้สนี่กินให้เบิ่ง หยำกบๆ
เราไปได้ห่วงบ่
แม่น้องอันเนยหยำกะแตกกบๆ คือสิแซ่บเนาะ
เออ
วางเบิ่งสิไปบากติด
37
<laughs> ปานนั้นบ่
เบิดบ้านของเราเป็นความหมอกันนะบ่ได้มีดอกเลย
บ่
ของไผ่ก็
เราเอาแล้วเราอะไร
ติ
บ่น่าเอาหมดแล้ว
กกบ่ได้ใหญ่ได้แต่ว่าดกดกเบย เอิ้นพ่อเบี้ยวมากินสมไว้
เขาเนี่ยคุ้มแต่สาวบ่มอง ประมาณ
พออันเนยมานแทนเมียบ่ มานแทนเมียได้ก็ดีตัวเนาะน้องแม่น้องอันเนยสิได้พานั่นหานี่ <laughs> เฮ้ยเอาปิดตาติงเลย
อยู่แซ่กระดึงขึ้นไปได้โอ้ย
อาบน้ำแล้ว
เอาเรียบร้อยอาบน้ำให้แล้วจังไหนคำสิหนาว ถ้าแต่ป้อนข้าวเพิ่นอย่างเดียวบัด โอ้ มามา
แรงเคอะ
อืม
เรื่องมือเมื่อ
ยังแถวเดียวนะสิแล้ว
สิแล้วเลยแหละเพิ่นอยากกินสมอยู่เพิ่นก็ส่วนกินสมอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ส่วนเพิ่นเคยเวียกเด้อ เพิ่นก็อยากกินสมอยู่พี่น้อง
อืม
ว่าเชิญจะกินลงมาเรื่องแล้ว
<laughs>
ม่วงน้อยนี่เสียดายเนาะบ่ตายแล้วเห็ดหมากันช่องหมาต่อค่ำบ่จัน
เว้ยบ่ตายน้ำลายไหลนำเด้เว้าอะไรก็ได้
ถือกินแบบบ่กินหมกระซ้อเนาะเอกลักษณ์ของมันหอมหืน
กินน่ะ หอมหอม
อยู่ไทย
ปลาแดกตุ้ยๆปลาแดกปลาซิว
มามามา
พี่น้องเอ้ย
ย้อนลงมาทางเทิงโหนที่ตอก
ไม่ใหญ่ไปใส่เราก็เบิ่นเลยเจ้
เราขึ้นไปยิบสินเราอยู่ทางงาน
อืม
เย็บสิยังไง
ตอนมันกว้าง
ติงคอออก
เฉลี่ยไว้ย้อนลงมาใส่
ติงกอหั่นเด้
ว่า
เราสิไปบ้านแม่น้องแก้มบุ๋ม
แรงไว้ก่อน
เมื่อไร
ตอนแรง กับน้องตาล
ของห้องมันขำกันไม่ได้
ไม่ต้องมาแล้ว
มันเอียงมันขาดระยะมันได้
ไปกับไป
แนว
น้องตาล
ไปกับร้านชายมา
แม่นแต่ไปแหย่บ่ได้ยังไปกับหลานชาย
มืด
หลานชายเป็นคนแหย่ว่ะ
มันเป็นคนใหญ่
ยังบ่อยากว่า
แต่นี่ยานะ มันสมบ่
แก้วน่ะบ่อยากว่ามันสม
บ่ติงใส่ลายเติบอยู่นะ
มันบ่ข้นบ่เอาแบบรวยๆเลยนะเหนียวๆไป
อืม
อันนี้คือเอาใหม่เห็ดใหม่กันเด้อ
อืม <laughs> เอ้ยรู้ไว้ <laughs> บ่าวตายเห็ดพี่น้อง
ไอ้รวยไอ้ล่า
สบายดีพี่น้องสวัสดีไปสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
แป้งหนา
โอ้เพิ่นเฮ็ดบ่นั่นท่อออกมาได้หั่นเนาะ
นี่แหละ
จงใส่ท่อ
ก่อน
จะบ่ได้เจาะ
ซอยทีม
หลายคนพี่น้องเอ้ย
แทกยัง
ม่วงน่ะแซ่บแต่แจ่ว
บ่ โรงเรือน ยากแทกยังก่อโลด
มันบ่รวยมากินกับม่วงมันสมดิเนาะ
แม่นแล้วแค่ห้องก่ออีกถึงแม่
ใส่ข้าวคั่วใส่นะครับเติมไปอีก
เจ้าก่อโลดเจ้าไม่ต้องยากแทกดอก
จักเม็ดกับความลึกนี่
เสี้ยนน่ะ
2 เมตร 20
2 เมตร 20โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด2 เมตร 20พี่น้อง
ก็ตอนนั้นแล้วเดียวเพิ่นให้เมื่อรถก่อนรถแหละอนุญาตมาก่อนได้เลยบ่ต้องห่วงเลยทางนี้จัดเก็บให้เรียบร้อย
นี่แหละเห็นพอดีก็จะด่าน้ำหลังไปเออ
<laughs> บ่ตายเพิ่นมาแล้วมาดูบ่สิเก็บเสียงเมื่อไว้ให้ฟังว่าซั่น
มาอัดเสียงเมื่อแต่ละเมื่อว่า แหม่ในโจ
เห็ดก็ต้องเห็ดให้มันดีแล้วอ่ะ เห็นแล้วแปลงใหม่พี่เหยียบแปลง
แหม่เลยว่าโอ้ยบ่าวตายทีมงานบ่าวตาย มาเห็นสุดยอดเลย
ต่อไป
ป้าสวมกันใหญ่แล้วนี่เนาะสวมนี่เนาะ เขตสวมใหญ่ถ้าอยู่สองคนน่ะบ่
ของมัน
อ่างเก็บอ่างเก็บโอ้ยว่าง่ายๆ
ส่วนมันกับบริใหญ่ก็มัน
อ่างเก็บอ่างเก็บ อ่างเก็บมันซื่อ
อ่างเก็บเขตใหญ่แท้สะ
มาได้ปล่อย
มัน แบบลักษณะ
ถ้าพอได้ปล่อยปลาโลมาใช่
เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบดูดเนาะเฮ็ดแบบซึมไปสิ เฮ็ดแบบซึมอาหารกอง
อนาคตให้อีกสองคน อีกสองคนเป็นสี่แล้ว
แม่ สีก็เอาผัวอีกเอาผัวเอาเมียมา
มัน
แม่น
เนาะเฮือนเอาแม่น
ว้าวฉลาดจริงๆ ฉลาดจริง
ใครเฮือนปุ๊บมันก็เลยเขาหน้าเขาหน้าเด้อ
แหละ
บ่นอนจอบอยู่แล้ว
สนี่ก็พอน้องบิวพี่น้อง สนี่ก็พอน้องบิวยืนนั่น ยืนใกล้กันคักแท้เนาะสนี่ก็พอน้องบิวนี่เนาะมาพี่น้องเอ้ย สนี่ก็พอน้องบิวพี่น้อง อยู่ใกล้กันคักแท้นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสงสัยมายืนให้กำลังใจบ่หรือมาหยังแล้วเนาะเฮาบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
เอามายืนตรงเสาแนมเบิ่ง
อย่า
หาแน่เบิ่งพอน้องบิวนะ
บ่เนี่ยบ่เป็นอะไร
แล้วอย่าว่ามาเห็นตรงเล่งคนตีอุ้ยมันเลยขับ
กว้างมุมเอานั่นแหละ
แค่ก็บอกเลย
FC เพิ่นว่าอย่าลืมแป้นเยี่ยมลูกสาวเด้อ
โอ้
บ่ได้ไปดอกของวิวก็ยังบ่ได้เมื่อ
ยังก็คือสิไล่มื้อเติมเนาะ
สาวก็คือสิว่างว่างแค่นั้น
แม่นลูกสาวคือสิ เลี้ยงงัวอยู่แค่นั้นแหละ
เออย่าง
เลี้ยงงัวเกลือไก่ให้พ่อ เพิ่นนะว่าเป็นคนเกลือน่ะมา
ให้เพิ่นแล้วมันลงมาเพื่อให้กับลงมาเบิ่งเพราะมันเจาะเบิ่งแบะเบิ่งยามมันขี้เขา
โอ้
อีแม่
<laughs> สนี่เพิ่นด่าร้านเหมือนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
แต่หัวแตก
อันเนยเนี่ยบ่ได้เอายาวิตามินมากิน
เออบ่ได้มาวิตามินมาให้กิน ซี่ยังบ่ตันน่ะโตแอวมันนะ
ดัดเหล็ก
โอ้ เพิ่นดัดเหล็ก โอ้ใส่เหล็กไว้อีกหน่อย
นั่นแหละ ไอ้เพื่อให้มัน จะไหนมันเอาอันเอาแปะเอานะ
อืม เป็นอะไรบาดนี่
ยังสั่งพอกิน
ไปใส่ปลาเด็กเป็นง้อมาอีก
ใส่แต่น้ำตาลได้ครับผักกัว
ยุ่ยๆให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะแจ่วเจ้านะ
ใส่หัวหอมแม่
น้องนาดเห็ดพี่น้อง
เป็นได้มาแซ่บบ้าง
เสียงดังกรุบกรุบพี่น้องเอ้ย
ของแม่เนยไปจัก
พี่น้องเอ้ย
เสื้อหัวนี่เติมลงไปอีกนะ
แม่นใส่หัวนี่เติมลงไปอีก ผักม่วงกระซอพี่น้องเอ้ยโอ้ย
บ้านนายุ่งมองเข้าไปขายตลาดนัดนะแต่เว้ย
แม่นแล้วอันนั้นแหละ
เดี๋ยวมาไหลสองคนตัดสินตาย <laughs> มาไหลเนาะระหว่างอันโค้งอันบ้าน
มันคึมบ่
คือมันได้แหวลงไป
พวกตานอกนะร้อย
มาไหล
ไปสองคนตีสามบ่
มาทึกบักใหญ่ไหล
ตอนเช้าออกแต่บ้านกัน เห็นคนเนาะเห็นคนพายมีดเนาะเร่งรถจนสิตายอีกไปหอดพ่นม้าไหลเอาคาขึ้นเอาคาขึ้นเกือบพาดบ่าแม่เนยแล้วจ้ะ
<laughs>
เร่งมาสั่น
เรื่องพนันไปหัว
เอาให้ตอนไหนทั้งหลังเนาะ
ไปหอดตัวทุกตีหาแต่ว่า
เกือบเอาคาพาดบ่าเฮาเลยทางหลังเฮาประเทศมานะเตรียมอยู่นะเฮ้ยว่าขึ้นมางานได้กะขีดพ่อนะ
ไปขายเท่า
อัน
เอา
ไปอะนะเป็นนอกบ่
เพลงนอกบ่
ไปอะนะเด้เฮาเห็นมาเฮาก็เตรียมอยู่เฮาขาหยกแล้วเพิ่นบ่
เออ
แม่เลยหลังทั้งหลังบ่ มาง่องไหลเลยบ่
ไพ่หนังล้างมาเต็มบ่เลยเติมลืม
ตัวแล้วตัวบ่เห็นเฮาเห็นมาอยู่เฮาเตรียมถ่ายอยู่
เออ
คุณน้องชีวิตเขาหล่น
สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก
สั่นดื้อ
โอ้ยเว้าสิซื้อบ่นบนะ มีใครกินน้ำ <laughs> พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดี
กินต่อหน่อย
เบิ่งงาน น้องใหม่ไฟแรงน้องเผือก เอ้ย จังใส่เอกนอนเลยเด้อเพิ่นเสิงสายตาเพิ่น เสือเพิ่นก็ป้านาดซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยน้องนาดซื้อมาให้ ไปบุญประทัดโพนนั่นแหละ
พูดสมมานอนบ่เลยอันนี้น่ะ
<laughs>
ห้องคุณน้อย
<laughs>